ชาติอนันต์
ครับ
อ่ามีรายการ
มีวันที่สี่
วันที่สี่วันที่สี่ วันที่สี่
ต่อย ใช่ครับ ต่อยกับ อตก.อะครับ
สี่เดือนเดือน
ที่จะถึง
เดือนธันวาเพราะวันนี้มันที่สิบกว่าแล้วเนาะสี่ธันวาต่อยต่อยต่อยอตกต่อยต่อยใครครับ
ใช่ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อเกียรตินิคมอะไรอะ แต่ว่าชื่อชื่อเก่าใช่ครับ
อ่าไวไฟชห้าพยัคฆ์อ่ะอ่าอ่าอ่าก็ก็รุ่นพี่เราอยู่แล้วนะ
ครับ
น่าจะน่าจะน่าจะรุ่นรุ่นพี่เนาะเขาก็ต่อยมานานละมามาหายหายเนาะ วันที่สี่ธันวาต่อยอตก
ครับ
น้ำหนักไหนครับ
หนักน่าจะ ร้อยสามสอง
ร้อยสามสองทำเยอะไหมสามสอง
ไม่เยอะ
ไม่เยอะกิโลได้
ประมาณ สองสาม โลครับ
ประมาณสองสามโล
ปกติก็
ฟอร์มหลังเราเป็นไงบ้างครับ
สามไฟต์หลังก็ ชนะซุปเปอร์บอน ศิษย์ยอดธงแล้วก็
ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
ก็ ช ชนะ ประมาณ หกเจ็ด ไฟต์ครับ แต่ว่าไม่ต่อเนื่อง
อ่าไม่
มาไฟต์หนึ่งแล้วก็หาย แล้วก็
ไม่ต่อเนื่องคือว่ามามาหายหาย
ใช่ครับ
อ่าเคยหายไปมากสุดกี่เดือนอยู่ สามสี่เดือนมีไหม
สามสี่ประมาณ สามสี่ เดือนอะช่วง
อ่า
ช่วงนั้นไปทำ งาน
อ่าแต่ว่าเจ็ดไฟต์หลังหกไฟต์หลังเนี่ยไม่แพ้ใคร
ครับ
ใช่ไหม แล้วกลับมาเที่ยวนี้ได้ต่อเนื่องกี่ไฟต์แล้ว
กลับมา ก็ปีนี้ต่อยไปทั้งหมด หก ไฟต์ครับ
หกไฟต์ ช่วงหลังต่อยทุกเดือนไหมสองฟอร์มหลัง สองฟอร์มหลังเดือนชนเดือนไหม
ล่าสุดก็เมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้ว
โอ้ ยี่สามเดือนต่อยทีเหรอ มวยดีสามเดือนทีอย่างเงี้ยเออ
ประมาณสองสาม
ไฟต์สุดท้ายคือสามเดือนที่แล้วนะ
เดือน ครับ ต่อยกับราชศักดิ์
อ่า ราชศักดิ์คือไฟต์สุดท้ายแล้วก็หายไปอีกหายไปไหนมา
ใช่ ไปพักอยู่บ้าน
ไปพักอยู่บ้านแล้วก็นี่กลับมามีคิวรายการเดือนธันวา
ครับ
อ่ามาซ้อมที่นี่ไฟต์แรกไหม
ช เพิ่งมาซ้อมยังไม่ได้ต่อย
อ่าเพิ่งมาซ้อมเดี๋ยววันธันวาที่สี่แต่ไฟต์แรกละ
ครับ
อ่าเคยดูเทปพี่เขาไหม
ไม่ครับ
อ่าแต่รูปร่างเขาน่าจะสูงกว่า
ไม่เดี๋ยว ครับ
แล้ววางเกมไว้ยังไงดีเบื้องต้น
ก็ ต้น ๆ ก็ ขยับเข้าหาชวนออกอาวุธก่อนครับ
อ่าปกติแล้วพื้นพื้นเราเป็นมวยอะไรพี่
มวยจังหวะฝีมือตั้งตั้งรับครับ
อ่าตั้งแต่ อ่าจังหวะฝีมือตั้งรับก็ตั้งตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
ครับ
ชื่อแรกพี่ชื่ออะไรก่อนหน้านี้
ชายเล็ก อภิชาติมวยไทยยิม
ชายเล็กอภิชาติมวยไทยยิมก่อนหน้านี้ ชายเล็กอภิชาติมวยไทยยิมแล้วก็ตอนนี้เป็นชาติอนันต์
ชาติอนันต์
อ่าชาติอนันต์นี่ใช้มากี่ไฟต์แล้ว
สาม ไฟต์ครับ
สามไฟต์ก็ชนะรวด
เอ๊ยสี่ สี่ ไฟต์ครับ
สี่ไฟต์ก็ชนะรวดเลยใช่ไหมครับ โคราชไหม
อะไรนะครับ
คนโคราชไหม
คนบุรีรัมย์ครับ
คนบุรีรัมย์ กระดูกมวยภูธรเยอะ ถึงสองร้อยไหม
ไม่ถึงครับ ก็ประมาณร้อย
ร้อยกว่า
ประมาณร้อยได้อยู่ครับ
อ่า อ่าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชาติอนันต์นี่สี่ไฟต์ก็ยังไม่แพ้ใคร
ครับ
สี่ไฟต์ที่เป็นชาติอนันต์ต่อยกับใครบ้างจำได้ไหมชนะใครบ้างจำได้ไหม
ช ไฟต์ ไฟต์แรกต่อยที่รังสิต ชนะสุรศักดิ์
อ่า
ภูดามยิม
ชนะสุรศักดิ์ที่มวยกำปั้นหนักๆอ่า
ครับ แล้วก็
แล้วไฟต์ที่สอง
ชนะซุปเปอร์บอน ศิษย์ยอดธงครับ
ซุปเปอร์บอลศิษย์ยอดธง
แล้วก็ สอง ไฟต์หลังมาชนะราชศักดิ์ ทีเด็ด เก้าเก้า
ครับที่อตกป่ะ
ใช่
อ่าแล้วไฟต์สุดท้ายชนะ
ไฟต์สุดท้าย ก็
และอีกไฟต์หนึ่งชนะ
ก็เนี่ย สี่ ไฟต์ครับ สี่ ไฟต์ในชาติอนันต์
อ่าอ่าอ่าก็ไฟต์สุดท้ายคือราชราชศักดิ์
ครับ
ทีเด็ดเก้าสิบเก้าก็อีกทีก็เดี๋ยวรอวันที่สี่ธันวาเลย
ใช่
นานๆต่อยทีเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับลุ้นมวยกับผมผมฝากไว้สองช่องทางนะครับอยากลุ้นมวยมีทั้งมวยฟุตบอลและครบจบในเว็บเดียว add ไลน์ไปเลยนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าใส่ at ข้างหน้าด้วยแล้วตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R เก้าเก้าเก้า แอท ไทเกอร์ตองเก้าอยากลุ้นมวยกับผมผมการันตีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นครับเล่นเท่าไหร่ได้เท่านั้นส่วนอีกหนึ่งช่องทางที่ฝากไว้คือพักยกนะครับเอาไว้ออกตัวกันหน่อยครับเล่นน้อยร้อยสองร้อยสบายมากค่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยสิบบาทครับสิบบาทก็เล่นได้นะครับ add ไลน์ไปเหมือนกันครับสอบถามกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมให้บริการยินดีรับใช้นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยทั้งเว็บที่เอาไว้ลุ้นมวย แอท ไทเกอร์ตองเก้า รวมไปถึงพักยก แอท เอ อี เค แปดหก เล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นสบายใจได้ผมการันตีทุกบาททุกสตางค์หรือว่าอยากสอบถามผมส่วนตัวนะครับเบอร์ผมส่วนตัว ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม แปด สาม สาม นะครับอ่ะสบายใจได้เล่นกับผมไม่มีตกหล่นทุกบาททุกสตางค์การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณและสวัสดีครับ